แต่อย่างน้อยปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นของพรรคชาติพัฒนากล้า คือการแบ่งพื้นที่ดูแล
แบ่งยังไงบ้างครับอีสาน
นี่คุณสุวัจน์แม้จะอยู่หลังฉากแต่ก็ดูแลภาคอีสานทั้งหมด
คุณกรณ์แน่นอนครับ
ภาคเหนือด้วยนะ
ดูแลภาคใต้และกทมก่อนหน้านี้กล้าก็เคยไปส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้แล้วที่
ภาคใต้เหมือนกัน
ชุมพรป่ะ
ชุมพรก็ส่ง
ที่สงขลาก็ส่ง
มาดูอีกพรรคหนึ่งตอนนี้ฮือฮากันมากหลังจากเกิดปรากฏการณ์ศาลตัดสินคดีกำนันสุเทพว่าด้วยโรงพักแล้วหลุดคดีที่เป็นบ่วงกรรมมาทั้งหมดกำนันว่ายังไงนะพี่พี่วี
กลุ่มหนึ่ง นี่เส้นทางการเมืองนับจากนี้ ผมต้องการสนับสนุนพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริง
อืม
ผมได้ผมได้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลัง
อ่า
เปลี่ยนชื่อมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ครับจากรวมอ่า
รวมพลัง
รวม เดิมชื่อพรรคจำยากมาก อ่า
รวมพลังที่มีสสห้าคนและมีรัฐมนตรีหนึ่งคนเนี่ยเราทำประโยชน์ให้กับประชาชนมามากช่วงที่ก่อตั้งพรรคผมถูกโจมตีจากข้อมูลเท็จ
อืม
แต่วันนี้ผมพ้นผิดมีกำลังใจในการเดินหน้าทางการเมืองต่อไป
อืม
ยืนยันจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
อ่า
แต่จะขอสร้างแต่จะขอสร้างนักการเมืองที่ดีมาทำงานเพื่อประชาชน
ปรากฏการณ์ของพรรคชาติพัฒนากล้า
อืม
ที่เป็นการผนึกกันกำลังกันของสองส่วนที่มีความเด่นความด้อยต่างกัน หนึ่งชาติพัฒนานั้นมีสสเขต
เออ
มีปาร์ตี้ลิสต์ของตัวเอง
ครับ
พรรคกล้าตั้งขึ้นใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดิม ที่ ทุกคะแนนมีความหมายแต่ไม่มีสส และคาดหวังว่าจะระดมสสเข้ามาได้ผนึกกำลังกันมาเป็นพรรคใหม่นั่นคือชาติพัฒนากล้า
อืม
มาดูการผนึกกำลังของสองพรรคนี้ก่อน กลุ่มหนึ่งคือพรรคกล้าเนี่ย
ครับ
กับชาติพัฒนาเนี่ยคุณกรณ์บอกว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไปด้วยกันได้
อืม
นะแต่สุดท้ายเนี่ยที่มีการตัดสินใจเนี่ยมันยาก แต่รู้สึกสบายที่จะทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งมีสส
เออ ครับ
ฝ่ายหนึ่งมีพื้นที่เป้าหมายชัดเจน
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์และยังไม่แน่ใจว่าจะได้สสเท่าไหร่แต่มีชื่อเสียงในฐานะเศรษฐกิจและบริบทของกทมกับใต้
ครับ แต่ชาติพัฒนาอย่างน้อยก็ branding เขาได้มาออกมากกว่าพรรคท้องถิ่น
ถูก
ใช่ไหม ไม่ใช่แค่อยู่แค่โคราช
ชาติพัฒนาก็ขยายวงมาจากพรรคโคราชนิยม
ขยายวงมา อ่ามากขึ้น
มาเป็นพรรคที่ มีบริบทในส่วนกลางมากขึ้นเป็นพรรคของทั้งประเทศ
อ่า อ่า
นะครับคุณกรณ์บอกว่าเพราะกติกาหารร้อยนั่นแหละ
<laughs> นี่ไง
ทำให้ทุกคนรู้เลยว่ามันเป็นกติกาที่ตอบโจทย์พรรคใหญ่
อ่าแน่นอน
ตอนที่พรรคกล้าตั้งน่ะมันก็ยืนตามกติกานี่แหละแต่พอตอนนี้ มันแปรเปลี่ยนเพราะเดิมหารห้าร้อยทุกเสียงไม่
ไม่ตกน้ำอืม
น้ำ ตอนนี้ตกน้ำแน่ๆเลย
อ่า
ต้องทบทวนยุทธศาสตร์
อ่าถูกต้อง
ว่าถ้ามีพลังเพียงพอก็เดินต่อไปถ้าไม่เพียงพอมันก็มีความจำเป็นที่ต้องหันมาร่วมมือกันใช่หรือไม่
ครับ
ชัดเจนไม่ต้องอธิบายความ
อืม
แต่อย่างน้อยปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นของพรรคชาติพัฒนากล้า คือการแบ่งพื้นที่ดูแล
แบ่งยังไงบ้างครับอีสาน
นี่คุณสุวัจน์แม้จะอยู่หลังฉากแต่ก็ดูแลภาคอีสานทั้งหมด
คุณกรณ์แน่นอนครับ
ภาคเหนือด้วยอ่า
ดูแลภาคใต้และกทมก่อนหน้านี้กล้าก็เคยไปส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้แล้วที่
ภาคใต้เหมือนกัน
ชุมพรป่ะ
ชุมพรก็ส่ง
ที่สงขลาก็ส่ง
ที่ นครก็ส่ง
เออนครก็ส่ง
อ่าส่งหมด
สงขลาเออและกทมก็ส่งนะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเขาเริ่มชิมลางมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณกรณ์ดูภาคใต้กับกทม
อ่า มาดูอีกพรรคหนึ่งตอนนี้ฮือฮากันมากหลังจากเกิดปรากฏการณ์ศาลตัดสินคดีกำนันสุเทพว่าด้วยโรงพักแล้วหลุดคดีที่เป็นบ่วงกรรมมาทั้งหมดกำนันว่ายังไงนะพี่พี่วี
อีกกลุ่มหนึ่ง นี่เส้นทางการเมืองนับจากนี้ผมต้องการสนับสนุนพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริง
อืม
ผมได้ผมได้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลัง
อ่า
ที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วเมื่อก่อนนะ
ครับจากรวม อ่า
รวมพลัง
แต่เดิมชื่อพรรคจำยากมาก อ่า
รวมพลังที่มีสสห้าคนและมีรัฐมนตรีหนึ่งคนเนี่ยเราทำประโยชน์ให้กับประชาชนมามากช่วงที่ก่อตั้งพรรคผมถูกโจมตีจากข้อมูลเท็จ
อืม
แต่วันนี้ผมพ้นผิด มีกำลังใจในการเดินหน้าทางการเมืองต่อไป
อืม
ยืนยันจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
อ่า
แต่จะขอสร้างแต่จะขอสร้างนักการเมืองที่ดีมาทำงานเพื่อประชาชน
เอาไปเร็วๆนี่อ่านกำนันสุเทพเสร็จเรามาอ่านอีกตัวหนึ่งตัวกำนันสุเทพตอนนี้ในพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยนะ
อืม รวมพลังประชาชน
มีสสตอนนี้ห้าคนเป็นสสเขตหนึ่งคนที่เหลือปาร์ตี้ลิสต์หมดสี่คน
รวมพลัง โอ้
แต่พอหารร้อยรอบนี้เดินไปยาก
แสดงว่าโครงสร้างเดิมยืนกับปฏิริษี
ถูก
ถ้าเสียงไม่ตกน้ำก็ยังเดินแบบเดิมได้
แต่พอหารร้อยเดินไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ
นักข่าวปะแฮมกับคนนี้ อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมพลังครับ
มีแนวโน้มไปรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่
ไม่บอก
รวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่บอกก่อนหน้านี้เคยบอกว่าหากสูตรคำนวณสสกลับมาใช้หารร้อยอาจจะต้องไปรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่อยๆคิดกันไป
เอา
นี่อาจารย์ว่าอย่างนี้สรุปจากท่าทีนี้บอกได้เลย โอกาส
อืม
ที่พรรครวมพลังจะไปผนึกกันกับ
รวมไทย
รวมไทยสร้างชาตินั้น โอกาสแทบจะเป็นแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหขนาดนั้นเก้าสิบเก้าพอไหม
อ่า แทบจะมันจะเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดก็แทบจะดูท่าทีของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
จะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่แม้แต่พรรคเพื่อไทยโอ้โห
อ่าอ่า
ถ้าเสียงสนับสนุนหรือมติของพรรคบอกว่าต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
อ่า
ทุกคนก็ต้องตามมติพรรค
เออ
คำถามนี้เป็นเบสิกนะเราเดินและการบริหารพรรคการเมืองตามข้อบังคับของพรรคไม่ได้บริหารตามอำเภอใจการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนใคร เป็นไปเป็นตามเป็นเป็นตามมติของพรรคอยู่แล้ว
ชัดเจนที่สุดว่าพรรครวม
ชัดเจน
ไทยสร้างชาติสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
โอ้
นี่ไม่ต้องแปลและสนับสนุนและพร้อมสู้ไหม
สู้ทุกสู้ทุกกติกาไม่ว่าจะหารเท่าไหร่เขตก็คือเขตเราไม่ได้เน้นแต่บัญชีรายชื่ออ้าว
อ่า อ่า
แต่จะเน้นทั้งสองบัญชีคือทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อแหละไม่ว่าจะสูตรไหนก็ต้องพร้อมสู้โอ้ใช้ได้เลยนะหัวหน้าพรรคเลยนะก็ดูแล้วรวมไทยทั้งชาติทางใต้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากสสผู้สมัครนักการเมืองของประชาธิปัตย์
ครับ นี่ ถูก
ที่มีฐานเสียงเดิมอยู่แล้ว
ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติจะปักหมุดประกาศชัดเลยในพื้นที่ภาคใต้จะต้องได้ยี่สิบคะแนนยี่สิบที่นั่งไม่ได้มาโดยง่ายถ้าไม่ผนึกกับ กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ รวมพลัง กับรวมไทยสร้างชาติโอกาสจะเมิดกันเป็นหนึ่งเดียว มีสูงอย่างยิ่งครับ